ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวหมู่บ้าน Lovely Sakura ทุกๆคนด้วยนะคะ ตอนนี้หมู่บ้านของเราเนี่ยก็เริ่มจะกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่กันแล้วกำลังอยู่กับพี่แตงกวาอีกเช่นเคย และคลิปนี้เป็นหัวข้อการเปลี่ยนสีผิวที่น้องคนนี้แนะนำเข้ามา ต้องขอขอบคุณที่ช่วยพี่คิดคอนเทนต์นะคะ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยพร้อมกันเลยค่ะ และแน่นอนว่าการเริ่มต้นให้เรากดเข้าไปที่เมนูค่ะ และตามด้วย Chara Edit หรือ Item Edit ต่อด้วย Chara Edit ค่ะ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่าง กด Color เลย เลือกโทนสีที่เราต้องการเปลี่ยนสีผิวเลยค่ะ อย่างเช่นต้องการให้เป็นคนคล้ำๆ เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นไปแถบบน ไล่เปลี่ยนสีกลับคืนมาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผม สีตา และสีเสื้อผ้า เน้นย้ำว่าจะต้องเป็นเสื้อผ้าที่เปลี่ยนสีได้เท่านั้น โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนสีผิวแล้ว และการเปลี่ยนให้คนอื่นกด Talk เลยค่ะ เข้าไปที่ Chara Edit และไปที่ Chara Edit อีกรอบนึง เลื่อนลงไปแถบด้านล่าง กด Color เหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือกโทนสี จะเอาเป็นขาวเผือกหรือว่าจะเป็นโทนแบบสีน้ำผึ้งก็ได้ เรียบร้อยแล้วเลื่อนขึ้นไป ไล่เปลี่ยนสีผมสีเสื้อผ้าแถบบนเลย สามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ และนี่นะคะมันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากๆเลยสำหรับน้องๆที่ทำคอนเทนต์ละครจากเกมซากุระค่ะ อย่างเช่นน้องคนที่แนะนำบั๊กเนี่ยเขาบอกมานะคะ อย่างเช่นว่าเราเนี่ยจะไปทำละครแบบเหยียดสีผิว ประมาณว่าประกาศให้โลกรู้ว่าคนดำเนี่ยก็เจ๋งเหมือนกันนะ คนนี้พี่จะทำเป็นผิวขาวแบบเผือกนะคะ เคยเห็นคนเผือกไหมพี่เคยเห็นนะ เคยมีคนรู้จักที่เป็นแบบนั้นด้วย แต่เผือกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคอนเซปต์แบบคุณป้าข้างบ้านนะคะ หมายถึงแบบว่าผิวขาวแบบเผือก เอาล่ะ และนี่ก็เป็นการ test ให้ดูนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะทำเล่นกันดูได้เลย และท้ายคลิปนี้นะคะ ขอสารภาพผิดตามตรงเลยนะว่านอกจากจะสร้างบ้านแล้ว พี่ยังหัวตื้อด้วยนะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้ลงคลิปสะดึกเลย ก็นะใช้สมองทุกวันนะคะ ก็มีล้าบ้างเนาะ ยิ่งบางวันเจอหัวข้อที่จับมารวมกันยากๆนะทำคนเดียวแบบนี้มันก็จะยากๆเข้าไปอีกแหละ แต่ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ไม่ว่าดึกแค่ไหนเนี่ยก็ยังอยู่รอดูกัน วันนี้ก็รอดูกันด้วยนะ ร่วมสนับสนุนหมู่บ้าน Lovely Sakura ของเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ